Only fools rush in,
พี่หลบหลบ
but I can't help falling in love with you. ร้องได้ไหมคะ Shall I stay? Would it be a sin? ร้องแล้วผู้ชายสิ I can't help falling in love with you. อ่ะคนนี้ Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something I'm meant to be. Take my hand. Take my hand. Take my whole life. Take my whole life too. For I can't help falling in love with you.
หลีกทางนิดนึง
Take my whole life too, for I, for I can't help falling in love with you.
ใช่ไหม
Falling in love เอาเข้าจริงก็ชอบไปเหยียบดาวก็ตามลุกสิคะสองอะ
อ่า
ใครจะคอยกันไปไหนปล่อยตามใจเขา
ใจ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 
ขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว สิ่งใด
คนเชียงรายจะนั่งเต้นเอา
คนไกล
ก็ฟ้ากันไป
ไม่ขอ หยุดยื้อให้เหนื่อยใจฉันขอเธอคนเดียวโอ้โห โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจมาเลย
จะเป็นกับ
เธอที่ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเนี่ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแบบเนี้ยอ้าวลุก โอ้โห แฟนคลับช่างขี้เกียจจริงๆเลย อ๋อจริงๆเขาเป็นคนเรียบร้อยเขาไม่ใช่ว่าขี้เกียจอะไร สิ่งใด สิ่ง
ใดดูเหมือนมีค่า คนไกล กันไป
ขอ หยุดยื้อให้
ให้เหนื่อยใจ
ฉันขอเธอ
จงเป็น
โลก
จะเป็นก็เป็นของใครเคยจะของเกี่ยว
มีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ
เธอใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เธอที่ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมจริงเหรอ ไม่ไม่ดังปะคะ
ได้แล้วครับตัวแทนจังหวัด
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเขาไปทำให้ นี่ไง ทิติค่ะ ทิติทิติอ่ะเอ่อทิทิติร้องสีดำนะคะ พี่ก้อยจะร้องสีแดงสีน้ำเงิน ไหวไหม ค่ะ เราร้องก่อนสีดำ เรามีกันแค่เพียงสองคนไปจน มาจนเข้าใจกันดี ดังๆรักรักก็ต้องมี เรื่องที่หัวใจ เราก็มีแค่เพียงสองคน หยุดทนจนคนสงสัย ว่าเราทำไมทนไหว รักกันได้ไงทั้งที่ชอบโกรธกันใช่ดิ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ใจจริงยังกลัวเป็นโสด รักเราคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน บางทีเธอเองก็ทำเยอะเกิน แต่มันก็เหมือนว่าฉันทนได้บางครั้ง บางครั้งฉันก็มากไป ก็เป็นบางวัน เอ๊ะ ใจจะยอมอภัยให้เธอ แต่จะยอมเพื่อเธอเท่านั้น ก็มีเพียงเธอและฉัน ที่ยังผูกพันและรักกันอย่างเดิม เอฟ ซี ช่วยหน่อย
ถึงน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ความจริง
ในใจไม่ยอมโกรธ
ไม่ต้องตื่นเต้น
ถึงน้อยๆเราก็ยอมกันไป
ใจจริง
ในใจว่าเป็นโสด
กลัวเป็นโสด
รักกัน
คงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคนหลายคน อ่ะตอนนี้ตอนนี้ เพราะเข้าใจกันรักและผูกพันเอาละ ดีด้วยกันสองคนอยากเบาแค่ไหน พร้อมใจจะทน ให้กัน เรา รักกันมานานก็ยังเหมือนกัน ลุกสิคะ เดี๋ยวจะตีเลย มาเล็กๆน้อยๆเราก็ยอม
กันไป
แต่จริงในใจยังโกรธ เล็กๆน้อยๆเราก็ยอมกันไป ใจจริงนั้นกลัวเป็นโสด
รักกันก็เป็นอย่างนี้มีกันอยู่สองคน
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน เออน่ารักไหม เธอชอบอะไร
อ่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะเป็น เอฟ ซี พี่ก้อยเหรอคะไม่ไหวเพราะจะเขาก็จะคอยดูตามซอกซอกซอยที่เราขยับลุกสิคะ แล้ว ลุก
เอาก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู มาเป็นตา อยู่สบายแล้วนี่นาแล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ
ลุกได้
อ๋อเพลงสาวสาวสาวของพี่แอม
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู ขอให้เธอ อยู่สบายไหมละเออเปิดรักเธอเข้าประตูหัวใจอ้าวเปิดเอาไว้ ใจของเธอมันคง จากต้องลอง จากต้องลองถ้าเธอไม่เปลี่ยนใจเธอไม่มีเปลี่ยนใจ จะรับไว้ สู่ประตูใจ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูเขาเป็นใคร แต่ใหญ่เขาเขาทำไมเอาเธอจากไปสู่ประตูวิวาห์ ล็อกล็อกล็อกปิดประตู วิ่งประตูดูหน้าใครไม่อยากเห็นคนไร้หัวใจจึงต้องติดไฟใส่กอดประตู ลุกไปยัง ยังไม่ลุกอีก ลุก
เดี๋ยวบางคนข้างหลัง
รักไม่ใช่ดวงดาว
เมื่อเผาแสง
ใช่ร้อนแรงสั่งแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใครใครมองหารักกันทำไม รักบางคราวพาใจข้าเศร้าหมอง มาพรำจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมา แต่รักฉัน คือฝันไป ภาพลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักความราพาใจข้าเศร้าหมองความรักจอง ความรักจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป
โอ้โห วันหลังต้องซื้อรางสไลด์แล้วมั้ง ลาลา ลาลา ลาลา
สนุกไหมคะ
สนุก
สนุกแต่ยังนั่งอยู่ไหมคะ คนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอน่ะทำให้ฉันต้องผิดหวังอกฉันแทบพังใครมาเปลี่ยนใจเธอ แต่ก็เจอเจอกันอยู่ทุกวัน สักครั้งก็ยังไม่ยอมทักทายดวงใจฉันแตกสลายไม่ทิ้งเธอไปเธอจะพบ
ใครใหม่
อ้าวถ้าหัวใจ ไม่มั่นคง
ไม่ลืมเนื้อด้วย
จะสื่อตรง ขึ้นไป หัวตะโกน คนหนึ่งคนจะไม่ใช่
ใช่
เชื่อฉันอย่าลองไปเชื่อใครฉันนี่เราห่วงใย และแค่แน่จริงโปรดทิ้งเธอที่จะเปลี่ยนใจ อันนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียว คนเดียว
เอาละได้ละได้ละ
สัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง
โอ้โหถือสองอันไม่เลยหลายวันแล้ว
อกฉันจะพาใครมาเปลี่ยนใจเธอ แต่เธอเจอกันอยู่ทุกวัน สักครั้งยังไม่ยอมทักทายดวงใจฉันแตกสลาย หัวใจ หัวใจ
แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไป ในห่วงกังวล คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอ
เชื่อฉัน
โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ทำดีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน โอ้แม่ไปนู่นแล้ว อ่า
ต้องการแดนเซอร์ แค่พบสบตา เธอหน้าเธอ
มีแดนเซอร์แล้ว จะขึ้นไปกับเขาเลย
วุ่นวายวุ่นวายเคยสับสนวุ่นวายและสับสนมาก
อันนี้นี่
ติดตามด้วยความอดทนบอกว่าติดตาม คนอื่นไม่สนคนอื่นไม่สนขอเดินตามเธอ โอ้โห น่ารักน่าถนอมที่ยอมใส่ใจเอา เอา เอา ส่งยิ้มให้ไป ทำไม่สน แม้เปลี่ยนใจ ก็เดินคอยได้ไหม ถึงเดินตามคนขอทนตามเธอ เอาสิเอาโอ้ยอยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจเธอ รักเธอเต็มส่วน อยากได้เธอ
มาเป็นคู่ครัว
แสนสุดจะห่วงรักเธอตลอดไป รักในวัยรุ่นที่รักแค่
ใช่ไหมตัวจริงสวยนะ
ให้รู้ ชอบเธอ ไม่ถ่ายแล้วหมดแรง หัวใจเธอรักเธอเต็มส่วน อยากได้เธอนั้นมาเป็นคู่ควร แสนสุดจะห่วง
ชุดหลังติดกับดำรงอ่ะ ขึ้นไปอ่ะ
พี่หน่อยพี่หน่อย
ใช่ใช่
อ่ะโอเคลุกแล้วโอเค
สวยว่ะสวยไหมสวยแล้วสวยสวยไหมสวยเปล่าวะ
เชื่อเธออย่าลงไปเชื่อใคร เอ้า ก็ทิ้ง
ความคิดกับเพียงใจ
ห้ามนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันฉัน
คนเดียว
อย่าลงไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใยรักเธอและแท้จริงโปรดทิ้งความคิด
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ห้ามนี้ไม่ชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน
เขาช่วงสุดท้ายแล้วไม่ใช่เหรอ
คนเดียว
อ๋อใช่ใช่วันนี้เจ้า โอ้ยเหนื่อย
มองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทนเช่นไร อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ขอเพียงให้เวลา พูดจา สักคำ แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าไกลเวลา จากกัน แสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่เธอคง ต้องไป อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้า กัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ฉันเจอ รักยังเต็มดวงใจ อยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ไป อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกันไป สวัสดีปีใหม่ทุกคน สวัสดีปีใหม่ทุกคน
เจ้า
ขอให้ทุกคน